ตำรวจเลยวะ
อยู่ตรงนี้นะ อย่าไปไหนนะ วิชุดา โชคดี
มืดเร็วสิเฮ้ยพวกมึงหลบไปเออไปไปทางนี้แล้วมืดไป
เดี๋ยวสิพี่
เฮ้ยทำไมทางนี้สิ
มากับฉันดีกว่านะ
ทางไหน
ทางนี้
เอา
ทางนี้สิ
เอาเอาไปไปทางนี้ก็ได้เอาเอาไปไปไป ไป ไปเว้ยมืดเร็วเร็วมืด เร็ว
เฮีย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 
โหพี่ๆก็เป็นห่วงเรามากรู้ไหม
เออคุณวิทย์คงจะปลอดภัยดีใช่ไหมครับ
ขอบคุณคุณโสรัตน์มากนะคะที่มาช่วย พี่ใหญ่เสือมืดกับเสือสอนไปทางนู้นนะคะ
ช่างช่างมันให้มันเรากลับบ้านแล้วกลับบ้าน
แต่ว่าพี่ใหญ่
เราสำคัญกว่านะ
คุณวิทย์ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับเรื่องเสือสองตัวนี้ผมจะจัดการมันเอง <laughs> ผมมามือเปล่าอยู่แล้วนะครับเรื่องเสือนี่ผมจับมามาก <laughs> ไอ้เฮียเฮีย โอ้เฮีย โอ้ยเฮียไม่รอเลย
เดี๋ยวก่อนไว้เมิดวะ ทำไมเมื่อกี้เองไม่พาน้องสาวเองมาด้วยวะปล่อยให้พวกนั้นมันจับตัวไปทำไม
ช่างมันเถอะพี่ มันไม่ใช่น้องสาวฉันหรอก ฉันจับมันมาเรียกค่าไถ่
อ้าวแล้วทำไมเองไม่บอกข้าตั้งแต่แรกเลยวะ โอ้ นี่ไอ้มุยกับไอ้ลาดไม่รู้มันเป็นยังไงนะเว้ยโธ่เอ้ยเองไม่น่าพาข้าหนีมาทางนี้เลยเจ้ยเราน่าจะยิงสู้กับมันดูสักตั้งหนึ่งว่ะ <laughs>
แต่ฉันไม่พาพี่มาทางนี้ป่านนี้พี่ก็คง จอดแล้วล่ะ
เออวะเองพูดถูกไว้อาจจะจริงไว้ เอ้ยแต่เออเว้ยเมื่อกี้นี้ข้าเห็นเองวิ่งหนีมานี่หมายวิธีหลบหลีกนี่เฮ้ยเองเก่งมากเลยเนี่ย
อืม
ไปเรียนมาจากไหนวะ <laughs>
เอ่อ ตำรวจเขาสอน
ตำรวจสอน
อืม
แล้ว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  สอนที่ไหนอ่ะ
อ๋อ ก็ไม่ไกลอะพี่ สามพลาน
สามพาน
อืม
สามพานมันอยู่ที่ไหนอะแล้วเอ็งไปทำอะไรอยู่ที่สามพานอ่ะ
ไม่มีอะไรมากอะก็ไป
<laughs>
เรียนตำรวจมาจับโจรอย่างพี่ไง
เฮ้ยสามารถเอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยไอ้เบิร์ดเอ็งเป็นตำรวจนะวะ อ่า อ่า อ่า
ครับผม
ตำรวจ ตำรวจจับข้าแล้ว
วิทย์นึกว่าพี่ใหญ่กับพี่กลางจะไม่ไปช่วยวิทย์ซะละ ปล่อยให้เราถูกขังไว้ได้เป็นอาทิตย์
ใครจะไม่ตามไปช่วยแล้ว แต่กว่าจะสืบหาเจอน่ะมันไม่ใช่ง่ายๆนะ
เสือมืดที่มันจับเราไปมันร้ายมาก นี่ โสก็เป็นห่วงมากนะจ๊ะวิทย์ <laughs> พอเขารู้เรื่องเลยเขาไม่ได้กินไม่ได้นอนเลยต้องขอตามมาช่วยด้วย
เออผมเห็นคุณวิทย์ปลอดภัยผมก็ดีใจด้วยนะครับ
เออ เออวิทย์ อยู่ที่นู่นเป็นไงบ้างอะที่ถูกจับไปอะเล่าให้พี่ฟังบ้างเลย
อืม ก็ไม่เป็นยังไงหรอกค่ะ วิทย์อยู่ที่กระท่อม แล้วก็มีเสือมืดกับแม่เขา แต่ป้าแกดีกับวิทย์มากเลยนะคะ ตอนเนี้ยเสือมืดหนีไป ไม่รู้ว่าป้าจะเป็นยังไงบ้าง
พี่ว่านะ แกคงเอาตัวรอดได้จ้ะวิทย์อย่าเป็นห่วงเลย
แต่แกแก่มากแล้วนะคะ แล้วก็เพิ่งหายจากไม่สบายด้วย
อุ้ยจะเป็นแล้วก็ช่างมันเป็นไรนะ เกิดเป็นแม่โจรมันก็ต้องลำบากอย่างนี้เห็นไหม
เออนี่วิทย์วันนี้พี่ทำอาหารที่วิทย์ชอบมาเยอะแยะเลยจ้ะ เพราะดูดูแล้ววิทย์ผอมลงไปเยอะเหมือนกันนะ
อยู่นู่นคงไม่มีอะไรกินเนี่ยฮะ
ก็ไม่เชิงหรอกค่ะ แต่ป้าแกทำอาหารเก่งนะคะแล้วก็อร่อยมากด้วย
อืม เราไม่ต้องมาหลอกพี่หรอกนะว่าอยู่ในป่ามันสุขสบายอย่างโน้นอย่างนี้ ไอ้พวกโจรมันหยาบคายมันกักขละสารพัดใช่ไหมมันไม่ได้น่าเห็นใจน่า พิสมัยอะไรอย่างที่คิดนะพี่พูดถูกใช่ไหมอ้าว อืม
จะว่าถูกก็ถูกนะคะ แต่เสือสอนน่ะหยาบคายอย่างที่สุดเลยค่ะ พูดจาอย่างกับสำราก แต่เสือมืดนะ ไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะคะ ถ้าจะพูดกันจริงๆแล้ว เสือมืดนะ เป็นคนที่พูดจาสุภาพ แล้วก็มีน้ำใจมากเลย
วิทย์ พี่หวังว่า วิทย์คงไม่คิดว่าเสือมืดเป็นคนดีน่าคบนะ
แม่ ใครไปหลงชอบไอ้โจรที่จับตัวเองไปเรียกค่าไถ่ก็ โง่เต็มที่แล้ว
เออพี่สวยคะ ตอนที่วิทย์ไปอยู่ในป่าวิทย์ได้ทานเค้กของพี่สวยด้วยนะ
อะไร จะทานได้ยังไงกัน
อ้าวก็เค้กของที่บ้านนี้เคยหายไปไม่ใช่เหรอคะ
เออ คงอย่างนั้นมั้งจ๊ะ แต่มันก็ไม่เห็นเกี่ยวอะไรนี่นา
อ่าก็ ก็เสือมืดไงคะ เสือมืดเขาเป็นคนขโมยเอาไปให้วิทย์ทานเองอะ ความจริงเสือมืดเขาก็ไม่ใช่เป็นคนที่มีจิตใจเลวร้ายอะไรนะคะ
แต่เขาเป็นคนจับเราไปเรียกค่าไถ่นะ
นั่นมันคงเป็นเพราะความจำเป็นมั้งคะ แต่พอวิทย์ช่วยดูแลป้าแกจนหาย เสือมืดเขาก็รับปากกับวิทย์ว่าเขาจะเอาวิทย์มาส่งเอง แล้วก็จะไม่เอาเงินค่าไถ่ด้วยนะคะ
นะจ๊ะ แล้วก็ทำตามที่เขาพูดหรือเปล่า หรือว่าดีแต่พูด
เขา เขามาเปลี่ยนใจทีหลังอะค่ะ วิทย์ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม ตอนแรกเขาก็บอกว่าเขาอยากจะกลับตัวมาทำอาชีพที่สุจริต แต่เขาก็เปลี่ยนไป
พี่ว่าวิทย์อย่าคิดอะไรมากเลยนะจ๊ะ อะไรที่มันผ่านไปแล้วก็ให้มันผ่านไปเถอะ ขึ้นชื่อว่าโจร ขึ้นชื่อว่าเสือแล้วเนี่ย มันจะดีไปไม่ได้หรอก อ่ะดื่มจ้ะ
อืม ขอบคุณค่ะ แต่ก็จริงนะคะ ไม่ว่าจะเลวมากเลวน้อย ก็เลวเหมือนกันทั้งนั้น จริงอย่างที่พี่ใหญ่เขาพูด
สมมุติว่า อืม สมมุติว่าในเสือมืดเนี่ยนะจ๊ะ เขาเกิดเป็นคนธรรมดา แล้วก็มีอาชีพที่สุจริตเนี่ย น้องวิทย์คิดว่าเขาจะเป็นคนยังไงจ๊ะ
ก็ ก็เป็นคนที่ ดีคนหนึ่งเลยล่ะค่ะ เป็นเพื่อนที่ดี แล้วก็ไว้ใจได้ แต่สมมุติของพี่สวยอ่ะ คงเป็นไปไม่ได้หรอกค่ะ เพราะป่านนี้เขาจะหนีไปอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ ป้าก็ไม่รู้ไปอยู่กับใคร
เรื่องนี้วิทย์อย่าเป็นห่วงเลยนะจ๊ะ พี่ว่ายังไงพี่กลางคงจะจัดการเรื่องนี้เองแหละ คุณโสลงมาเอาอะไรล่ะคะ
โอ้เปล่าหรอกครับเออผมเห็นคุณวิทย์อยู่แถวนี้นะครับเลยลงมาดูว่าเผื่อมีอะไรให้ผมช่วยบ้าง
ขอบคุณมากแต่ไม่ต้องแล้วนะคะ
อืม
เพราะดูๆแล้วมันเกลี้ยงหมดแล้วค่ะ
นะฮะ เอองั้นเอองั้นพรุ่งนี้คุณวิทย์อยากไปเที่ยวไหนไหมครับผมจะพาไปเที่ยว เอาไหมฮะ
เออก็ไหนบอกว่าคุณกับพี่ใหญ่จะต้องรีบกลับไปทำงานไม่ใช่เหรอคะ
โอ้ไม่เป็นไรครับอีกสักสองสามวันก็ได้ครับถ้าหากคุณวิทย์อยากไปเที่ยวพาไปเที่ยวก่อนได้ฮะ
ไม่ต้องหรอกค่ะตอนนี้เที่ยวที่นี่ซะจนทั่วแล้ว
<laughs> อ่าฮะ
ขอตัวไปพักผ่อนก่อนนะคะ
อืม
เออ
คุณโสคะเอาอย่างนี้ละกันถ้าคุณโสอยากจะไปเที่ยวนะก็พาพี่ไปแทนละกัน
ฮะ ดูดู อุ้ยไม่ไหวมั้งครับคนท้องคนไส้ <laughs> เดี๋ยวก็เทือน
ขอโทษนะคะ
ไม่เป็นไร โอ้ <laughs>